สบายดีสวัสดีพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะเมื่อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดอันน้ำจิ้มกินกับหอยแครงและกินกับกุ้งเนาะเนื่องจากวันเกิดเฮาเฮาก็เลยซื้อหอยแครงกับกุ้งมากินเนาะก็ต้องขอบคุณพ่อกับแม่ทาง USA เนาะที่เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อหอยแครงแล้วก็ซื้อกุ้งมาเฮ็ดกินมื้อวันคล้ายวันเกิดเนาะแต่บ่ได้ซื้อเค้กเค้กบุยบ่ได้
วัน
<laughs> ทางออกเลย
เค้กบ่มีในบ้านรักษา ก่อนอื่นก็ขอบคุณพ่อกับแม่สองคนหลายๆเด้
แม่น
อให้สุขเจ้า
ขอให้รวยเฮงเนาะ
อืม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง
ที่
อย่าเจ็บอย่าจน
ที่จัดวันเกิดให้เพิ่น
แม่น
วันเกิดก็บ่ได้มีหยังหลายบ่ได้เป่าเค้กดอกเพราะว่า
ฮอน ซื้อ
เอ่อซื้อกุ้งซื้ออันหอยแครงมากินกับครอบครัวนี่แหละพี่น้องอืมพ่อกับแม่เพิ่นก็ฝากเงินมาให้ซื้อเป็นเงินก็หนึ่งร้อย ยู เอส เนาะ
แม่
หรือหนึ่งร้อยดอลลาร์แหละ
ตำมักพริกกระเด็นใส่เบิด
เป็นเงินไทยก็ประมาณสามพันกว่าบาทนี่แหละประมาณนี่แหละนี่ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดน้ำจิ้มอยู่
เห็ดมั่วๆสุดมั่ว
โอ้แล้วว่าพอของปลอม
พอแล้วเอาแต่ใบมันเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ใส่
เราจะใส่แป้งนัว
แป้งนัวลงไปน้ำปลา
ให้มันเดือดแล้วลงลงกระเทโอบัดเดียวลงบัดเดียวแล้วต้องต้องไล่แล้วอืม
ตอนนี้ก็ใส่มะนาวลงไปเนาะ
ใส่มะนาวลงไปเนาะพี่น้อง
ตอนนี้ก็เฮ็ดน้ำจิ้มแล้วแล้วเนาะ
อืมอันน่ะ
อ่ะตอนนี้ก็แล้วแหละ
แล้วเหรอพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันขาดข้าวพอเนาะ
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชม
กินกุ้งนำกันเด้อ
ห้อยกับห้อยบ่ค่อยสดดอก
เอาบ่วงมาหน่อย
เอาเด้อ
นั่งดีๆก่อนเอามานะมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินนำกัน
โอ้ยฮ้อนเลยบัดนี้ฮ้อนอะไรรอฮะ
เอาถ้วยมาใส่อีกเลย
มีหอยแครงแล้วก็มีกุ้งสองอย่าง
เอ๊ะ
นี่หน้าตามีหอยแครงมีกุ้งสองอย่างข้าวปุ้นพร้อม
กุ้งมันนี่โตใหญ่อยู่ตุ้ยอยู่
อ้าว
เดี๋ยวยังแกะเป็น
มันเป็นยากค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะกระเห็ดอันนี้เนี่ย
ไปอีกแล้ว
มันคือยากคือทาง
เด้อเด้อ ไป
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
เอาเล็บแกะอันนี้มัน
อืม
หน่วยยากก็ยากเลย
หอย โอ้ยหอยบ่สดแล้วมันยาก หอยสดนะถึกน้ำมันหนึ่งอ้าวแล้ว
เจ้าของวันเกิดแล้ว กินแบบว่า อันนั้นแหละ
หิวแห้ง
นี่มันพอ
กินอย่างโหดเลยนะ กินแบบบ่ปากบ่เว้าเลย กินเมี่ยงข้าวปุ้น ข้าวปุ้นหอยแครง กุ้ง
ตัวนี้เน่านะมันถือ
หอยแครงส่วนใหญ่เหม็นเนาะ มันเน่า
มันก็อันนี้เด็ก
เออ
ขามัน ขามัน
หอยจอย
ติดมาดูจัง
เบิดแล้ว เขาน้อยติ๊บยังเขาอย่างนี้ล่ะ
เข้ากินได้โอด
อืม
ตัวเย็นได้ไหม
เนี่ยคือบะแหงมาเลย
ของมันหีบมา
เย็น โอ้ยเขาเย็น
อืม
เรียบเลยค่ะ
อืม
คนล้น
มันเกิดบริไปไหว้พระบอก
ไว้แถวบ้านนี่แหละ ผักก็ได้ มันไปทางนอกแล้วมัน พัฒนาซื้อแต่กุ้งอันนี้เนาะเฮ้ยนี่ มันใหญ่ดีมันตุ้ย
หนังแค่เว้ย
หอยเน่า
มันก็มันก็ ตัวมันดำๆ
มันบ่สด กินกินได้ครึ่งหนึ่งเสียครึ่งหนึ่งนะหอย
ตัวมันดำๆเละๆ
บ่แผ่ว
กินยาก มันคือเป็นหอย มึงบ่มัก เข้าหมักมึงกับบ่มัก
หอยบ่คักเนาะ
เนี่ย หอยเน่าคักๆ มีแต่หอยเน่าๆ กุ้งก็อ่อนกุ้งนี่ แซ่บบ่แพ้กุ้ง
ครับ
หอยที่แซ่บกินลองเบิ่งติ
มึงดูหอยแล้ว
มึงบ่มักมันย้อนหยัง ย้อนมันมีเลือดนี่
มันเหม็น
บ่
แก้คุณทำไมนะ
กินรอบแถว มันเบิดแหละ
แก้บ่ได้
เว้ยหมอกุ้งไว้ค่ะ น้อยหนึ่ง
อาจจะโตพอดี
อิ่มบอก
วีเหรอ
มันทิ้งที่มันนี่บอก ไปเอาแล้วเข้า
มันฉี่ ทิ้งแรงวัน
จะไปเช็ดไปทุกที่มันไม่มีนะ
ไอ้อะ
เอาไปมา
หอยนี่
แม่ใคร
แข่งขัน
มันแตกขันนะ
มันไปซื้อได้หอยเด้อ
มันสดมันอ้าปาก
มันมีร้านได้ก็ได้ ว่าเออเนาะ
เนี่ย
ทำชื่อของไทยเลย มากิน มันแซ่บ มันสดดี
เลยกินตำข้าวปุ้นเลย เจ้าว่าเจ้าอยากตำข้าวปุ้น
หืม กุ้งตัวใหญ่นี่แซ่บ โลหนึ่งหกร้อย
มันจะเน่าๆเลย
ไม่จะอีแห้วกินกุ้ง กินไปเรื่อย
ที่พอตลาดเซโน่หรือว่า
โอ้
บัวมันคือบัวแกะ
จะพอจะขายแล้ว แบบนี้
สำพอแล้วโลสหาพันกี่ ปกติบ่ได้นะ แล้วอันแผ่นห้อง
แกะดู
มีนักกินแรงอีกแล้วแมลง
อ่ากระปูมึง
โอ้ยก็ โอ้ย
เดี๋ยวนะ
หอยเน่าคือชื่อ
เอ๊ะ
โอ้โหมันเน่า
วันถูกต้อง
แม่ค้าบอกว่าสดสดสดมาหอดเฮือนมันเน่าซะ
โอ้ยตัวจะตัวจะขาย
มันมันก็ตีงงงงง ก็
อย่าได้
กินเห็นแฮบอยู่
งะ
อย่าว่าได้ขอแกะหอยแคงเป็นอีก
หอยเน่า
เออ ทิมนะแม่ หอยหนาวยังดมอยู่
เออคัน ดูหอยเน่า เน่าบ่แพ้ว
ดมมึงวะ
ไม่เอา ไม่ใช่แห้ง
เอาให้มาให้มา เอา
คือที่นั่ง
โอเคเนาะพี่น้องบ้านนี้เราก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่จากช่องเฮาเนาะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
มือกูเปื่อน
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี
พอแล้วหมด
สบายดีพี่น้องก็ขอบอกขอบใจเนาะ พ่อกับแม่ทาง USA ที่เพิ่นส่งเงินมาให้ซื้อกิน ของทะเลนี่แหละขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆขอให้เฮงรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
ว้ามือมีกบดัก
มันเรื่องดิ
อยู่ดีมีแฮงเนาะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจตลอดมาเนาะไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้ยยังครบค่ะ
<laughs>